ที่นี่สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 MHz พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradiothai.net
한국어 회화.
รายการสนทนาภาษาเกาหลี เรียนรู้บทสนทนาง่ายๆ ที่คุณสามารถนำไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยอาจารย์วอนแฮยอง และขวัญใจบุญญาภิบาล
안녕하세요.
안녕하세요 สวัสดีค่ะคุณฟังค่ะขอต้อนรับคุณฟังนะคะเข้าสู่รายการสนทนาภาษาเกาหลีซึ่งเรากลับมาพบกันเป็นประจำทุกสัปดาห์ค่ะทางสถานีวิทยุศึกษาแห่งนี้นะคะ FM 92 MHz และ AM 1161 kHz ค่ะเรามีเรื่องราวของภาษาที่จะมาให้คุณฟังนั้นได้หัดฟังแล้วก็ฝึกฝนไปพร้อมๆกันเลยนะคะยังพอจำกันได้ไหมคะว่าในครั้งที่แล้วสัปดาห์ที่แล้วนั้นเราฟังบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรไปบ้างคะก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการบอกสถานที่และก็วิธีการที่จะเดินทางไปนะคะว่าไปทางไหนแล้วอาจารย์ล่ะคะ
ค่ะ
ออโตเกวาซอยโย
전철을 타고 왔어요.
ดิฉันถามว่าอาจารย์มาที่นี่มายังไงนะคะอาจารย์ก็ตอบว่า
전철을 타고 왔어요.
ชอนชอรือมารถไฟฟ้า
ค่ะดิฉันมาตอนแรกนั่งรถไฟใต้ดินแล้วเปลี่ยนรถไฟฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะถ้าอธิบายจริงๆคือ처음에
ค่ะ อืม
지하철을 탔어요. 그 다음 지상철을 타고 왔어요.
เอ้ย
อธิบายยากเหมือนกันนะคะ
ยากเหมือนกันเอาชอนชอลือทาโกกายาตาโกกายโยว้าย
타고 왔 어요. แล้วคุณขวัญใจคะ 어떻게 왔어요?
ออโตเควัสซอยโยคารอวัสซอยโย
อ๋อถูกต้องค่ะ 걸어왔어요คือว่าเดินมา
ใช่ไหมคะ เดินมาค่ะเดินมานะคะ
ค่ะถูกต้องค่ะ
โอ้โหคุณฟังค่ะพยายามหน่อยนะคะภาษาเกาหลีนั้นง่ายนิดเดียวจริงๆนะคะแต่ที่เหลือนั้นยากค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวจะดีขึ้นค่ะ
ค่ะเอาละค่ะก่อนที่เราจะไปพบกับบทสนทนาบทใหม่ในบทที่7วันนี้นะคะเราไปทบทวนกับบทสนทนาในครั้งที่แล้วกันก่อนค่ะ
재은 씨는 선생님이세요?
아니요, 저는 은행원이에요.
무슨 은행에서 일하세요?
서울은행에서 일해요.
서울은행은 어디에 있어요?
경찰서 옆에 있어요.
매일 어떻게 은행에 가세요?
지하철을 타고 가요.
은행이 집에서 멀어요?
별로 멀지 않아요.
재은 씨는 선생님이세요?
아니요, 저는 은행원이에요.
무슨 은행에서 일하세요?
서울은행에서 일해요.
서울은행은 어디에 있어요?
경찰서 옆에 있어요.
매일 어떻게 은행에 가세요?
지하철을 타고 가요.
은행이 집에서 멀어요?
별로 멀지 않아요.
เราก็ได้ทบทวนบทสนทนาที่เราได้ฟังไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์มีบทสนทนาเกี่ยวกับเรื่องอะไรมาฝากคุณฟังคะ
วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องเกี่ยวกับงานอดิเรกค่ะ
โอ้เป็นเรื่องของงานอดิเรกนะคะ เพราะฉะนั้นคุณฟังคะเราไปฟังบทสนทนาที่อาจารย์นำมาฝากในวันนี้เกี่ยวกับเรื่องของงานอดิเรกนะคะ เราไปฟังการคุยกันระหว่างคุณมินจุงกับคุณจีน่านะคะ ว่าเขาทำอะไรกันค่ะ
보통 주말에 뭐 하세요?
오전에는 잠을 자요. 그리고 오후에는 운동을 해요.
어떤 운동을 해요?
주로 테니스와 수영을 해요.
탁구도 할 수 있어요?
네, 조금이요. 민중 씨는 주말에 뭐 하세요?
저는 주말마다 등산을 가요.
누구와 함께 가세요?
주로 혼자 가요. 보통 주말에 뭐 하세요?
오전에는 잠을 자요. 그리고 오후에는 운동을 해요.
어떤 운동을 해요?
주로 테니스와 수영을 해요.
탁구도 할 수 있어요?
네, 조금이요. 민중 씨는 주말에 뭐 하세요?
저는 주말마다 등산을 가요.
누구와 함께 가세요?
주로 혼자 가요.
ค่ะนั่นก็เป็นบทสนทนานะคะที่เกี่ยวกับเรื่องของงานอดิเรกแต่ว่ามีอะไรบ้างนะคะเราไปฟังคำอธิบายแล้วก็ประโยคชัดๆจากอาจารย์วอนทีละประโยคกันเลยค่ะ
보통 주말에 뭐 하세요? 보통 주말에 뭐 하세요? 보통 แปลว่าปกติ 주말에 주말วันเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อืม
แล้วก็เอเป็นคำช่วยชี้นะคะ เคยเรียนว่าเอเป็นคำช่วยชี้สถานที่
สถานที่แล้วก็เวลากลางคืนกลางวันอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็주말ก็เวลาเดียวกันใช่ไหมคะ ใช้เอได้นะคะ뭐 하세요 뭐มาจาก무엇นะคะ무엇แปลว่าอะไร แต่ก็คนเกาหลีชอบใช้ง่ายๆแล้วก็뭐เป็นคำพูดของ무엇นะคะ
อือฮึ
เลยก็무엇ก็ได้뭐ก็ได้ค่ะความหมายเดียวกัน하세요มาจากรูปพื้นฐาน하다นะคะทำแต่ว่าอันนี้เป็นเซร่วมกับเซโยก็ให้เป็นคำศัพท์สุภาพด้วยแล้วคำถามด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วรวมกันว่า보통 주말에 뭐 하세요แปลว่าปกติวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะจีน่าตอบว่า오전에는 잠을 자요. 오전에는 잠을 자요. 오전แปลว่าตอนเช้า แล้วถ้าตอนบ่ายก็โอฮูนะคะ เวลาก็แยกตอนเช้ากับตอนบ่ายสองอย่างนะคะโอจอนกับโอฮู
ค่ะ เอาแล้วมีตอนเย็นตอนกลางคืนอะไรอย่างนี้เหรอคะ
ก็มีคำศัพท์ตอนเย็นคือ저녁ตอนกลางคืน밤 นะคะ
อืมค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะเรียนเกี่ยวกับเวลาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ อา นะคะ
แล้วเอคำช่วยชี้เวลานะคะ แล้วพอคำช่วยชี้เอมีแล้วทำไมต้องมี는ด้วย 는เคยเรียนว่าคำช่วยชี้ประธานใช่ไหมคะ แต่ที่นี่ไม่ใช่คำช่วยชี้ประธาน แค่มีความหมายให้เน้นอย่างเดียวนะคะ แล้วเปรียบเทียบกับตอนบ่าย เขาจะบอกว่าตอนเช้าทำอะไรบ้าง ตอนบ่ายทำอะไรอีกอย่างหนึ่งนะคะ เขาอยากจะบอกว่าตอนเช้า잠을 자요 잠을 자요ต้องรวมกับ잠을 자다คือว่านอนหลับนะคะ คิดว่าวันเสาร์อาจจะวันหยุดจะเหนื่อยใช่ไหมคะ
อะฮะ
ก็ตอนเช้าจะพักผ่อนก่อน잠을 자요คือว่านอนหลับ 오전에는 잠을 자요ตอนเช้านอนหลับ
อ๋อก็คือขอนอนตื่นสายๆ
ค่ะ
นะคะ
แล้วต่อไป그리고 오후에는 운동을 해요. 그리고 오후에는 운동을 해요. 그리고แปลว่าคำเชื่อมนะคะเป็นคำเชื่อมหมายความว่าแล้วก็ 오후에는 오후เป็นตอนบ่าย ก็ตรงข้าม
กับ
กับโอจอนนะคะตอนบ่ายเอก็คำช่วยชี้เวลา แล้ว는ก็คำช่วยชี้
เน้นค่ะ
เน้นนะคะก็จะเปรียบเทียบกับโอจอนนะคะโอจอนทำอะไรบ้างโอฮูนี่จะทำอะไรต่ออย่างอื่นนะคะ 운동을 해요. 운동เป็นกีฬาออกกำลังกาย แต่ว่าส่วนใหญ่ติดกับกริยา하다 운동을 하다คือว่าออกกำลังกาย 그리고 오후에는 운동을 해요แปลว่าแล้วก็ตอนบ่ายออกกำลังกายค่ะ มินจุงถามว่า 어떤 운동을 해요? 어떤 운동을 해요? 어떤 แปลว่าแบบไหนไหนไม่ใช่สถานที่นะคะ
ค่ะ
ก็อย่างเช่นว่าสิ่งของแบบไหน 어떤 물건 คนแบบไหน 어떤 사람 บ้านแบบไหน
อืม
어떤 집 ใช้กับคำนามอะไรก็ได้ค่ะ 운동을 해요ก็มาจาก운동을 하다ออกกำลังกายนะคะแต่ประโยคคำถาม แล้วถ้าหากว่า해요ใช้กับผู้อายุมากกว่าดิฉัน แล้วก็อยากใช้คำศัพท์สุภาพก็하세요ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
อาจจะ하세요ฟังดูดีกว่านะคะ 어떤 운동을 해요แปลว่าออกกำลังกายอะไรบ้างนะคะ
อือฮึ
จีน่าตอบว่า 주로 테니스와 수영을 해요.
주로 테니스와 수영을 해요. 주로 แปลว่าส่วนใหญ่ปกติหรือว่า
โดยมาก
โดยมากใช่ค่ะเทนนิสคือว่ากีฬาเทนนิส
ค่ะ เทนนิสอ่าฮะ
นะคะคนไทยเรียกว่า
เทนนิสค่ะ
เทนนิสนะคะว่าคำช่วยอีกอันหนึ่งนะคะคำช่วยความหมายกับ
ค่ะ
นะคะ
อืมเป็นคำเชื่อมประโยคเหมือนกันนะคะ
อัน ค่ะแต่ว่าเชื่อมคำนามกับคำนามนะคะใช้วาก็ได้ควาก็ได้นะคะมีวากับควาเป็นกรรมกับความหมายเดียวกันแล้วแต่ข้างหน้าคำนามมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดถ้าไม่มีตัวสะกดใช้วาถ้ามีตัวสะกดใช้ควานะคะ
ค่ะ ค่ะ อ๋อค่ะอันนี้ก็คือสองคำนามที่จะใช้ร่วมกันนะคะต้องมีวาหรือว่ากวา
ค่ะ ค่ะอย่างเช่น테니스와 수영을 해요. 테니스와 수영 เทนนิสกับการว่ายน้ำนะคะก็มีสองอัน
ค่ะ
수영을 해요 해요 คือว่ามาจาก하다ก็ทำเหมือนกันนะคะ 주로 테니스와 수영을 해요 หมายความว่าส่วนใหญ่เล่นเทนนิสกับว่ายน้ำค่ะ มินจุงถามต่อว่า탁구도 할 수 있어요? 탁구도 할 수 있어요? 탁구 แปลว่าพิงพองนะคะ
ปิงปอง table tennis นะคะอะฮะ
ค่ะ ที่ปิงปองที่เกาหลีมีชื่อเสียงนะคะประเทศจีนก็มีชื่อเสียงด้วยค่ะ도เป็นคำช่วยชี้เหมือนกันแต่ว่าหมายความว่าด้วยนะคะ
อืม
할 수 있어요 할มาจาก하다คือว่าทำนะคะแล้ว수 있어요ความหมายคือว่าสามารถ
ทำได้ไหมอา
ได้ ค่ะ แล้วถ้าหากว่าเป็นประโยคคำถาม할 수 있어요ถ้าประโยคบอกเล่าธรรมดา할 수 있어요นะคะแล้วแต่คำถามหรือว่าบอกเล่าประโยคบอกเล่าแต่ว่าถ้า수 있어요ติดกับกริยาก็จะถามว่าสามารถทำอะไรได้ไหมอย่างนี้ค่ะ탁구도 할 수 있어요แปลว่าสามารถเล่นปิงปองได้ไหมคะ
แล้วถ้าเกิดว่าจะถามว่าว่ายน้ำได้ไหมคะ
수영을 할 수 있어요?ถ้าหากว่าพูดภาษาไทยได้ไหมคะ
อืม
태국어를 말할 수 있어요?ถ้าหากพูดภาษาเกาหลีได้ไหมคะ
อ๋อ
한국어를 말할 수 있어요?
ก็คือใช้ซูอิกซอยโยกับทุกอย่างที่เราถามว่าทำได้ไหม
ค่ะก็ติดกับกริยานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ต่อว่า 네 조금이요. 네 조금이요. 네 คือว่าใช่ค่ะ 조금이요. 조금 แปลว่าหน่อยหรือว่านิดหน่อยนะคะเป็นคำวิเศษติดกับ이요เลยได้นะคะตอบสั้นๆค่ะนิดหน่อยค่ะอย่างนี้นะคะ민중 씨는 주말에 뭐 하세요? 민중 씨는 주말에 뭐 하세요? คุณมินจุงมินจุง씨คือว่าคุณมินจุงใช่ไหมคะแล้ว는คือคำช่วยชี้ประธาน주말에 주말วันเสาร์อาทิตย์에คำช่วยชี้เวลานะคะ뭐มาจาก무엇แล้วก็ความหมายอะไร하세요 하세요 ก็มาจาก 하다 เหมือนข้างบนเลยนะคะ 민중 씨는 주말에 뭐 하세요 แปลว่าคุณมินจุงวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะ มินจุงตอบว่า 저는 주말마다 등산을 가요. 저는 주말마다 등산을 가요. 저는 คือว่าคำศัพท์สุภาพนะคะกระผมหรือถ้าสำหรับผู้หญิงก็ดิฉัน 주말วันเสาร์อาทิตย์แล้ว 마다คือคำช่วยฉีอีกแล้วนะคะคำช่วยมีความหมายทุกๆนะคะ
หมายถึงว่าทุกๆวันทุกๆวันเสาร์อาทิตย์อย่างนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะอย่างเช่นใช้กับคำนามอะไรก็ได้ค่ะทุกๆคน사람마다
อืม
นะคะทุกๆสถานที่장소마다 등산을 가요 등산แปลว่าการปีนภูเขานะคะดังนั้น 등산을 가다ไป
อ๋อค่ะ ปีนเขาค่ะ
ปีน อ๋อสั้นๆนะคะ
ค่ะปีนเขาหรือว่าปีนภูเขาค่ะ
ปีนเขา ค่ะรวมกันว่า저는 주말마다 등산을 가요แปลว่าผมไปเดินขึ้นเขาทุกเสาร์อาทิตย์ค่ะ
อือฮึ
จีน่าถามว่า누구와 함께 가세요? 누구와 함께 가세요? 누구แปลว่าใครค่ะแล้วว่าเป็นคำช่วยก็เหมือนเมื่อกี้ข้างบนนะคะเทนนิสว่าสุยองว่าเป็นคำช่วยให้เชื่อมคำนามกับคำนามเหมือนภาษาไทยกับใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนกับ누구와ก็กับใครนะคะ함께 함께คือว่าด้วยค่ะอันนี้อีกอันนึงคือว่า같이นะคะ함께หรือ같이ใช้แทนกันได้นะคะ누구와 같이 누구와 함께 가세요มาจาก가다นะคะแล้วคำศัพท์สุภาพแล้วคำถามด้วย누구와 함께 가세요แปลว่าไปกับใครคะแล้วมินจุงตอบว่า주로 혼자 가요. 주로 혼자 가요. 주로คือส่วนใหญ่혼자คนเดียวใช้กับคนอย่างเดียวนะคะ가요ก็ว่าไปก็주로
อืม
혼자 가요หมายความว่าส่วนใหญ่ไปคนเดียวค่ะ
น่าสงสารจังเลยนะคะ
อ๋อก็น่าจะชวนจีนาก็ได้นะคะ
นั่นน่ะสิต้องไปเที่ยวคนเดียวนะคะคุณฟังคะและเราก็ได้ทราบในความหมายแต่ละประโยคไปแล้วนะคะตอนนี้
ที่นี่
เรามา
สถานีวิทยุศึกษา
ฝึกออกเสียงไปพร้อมๆกับอาจารย์ทีละประโยคนะคะ
กระทรวงศึกษาธิการ
보 통 주 말에 뭐 하세 요?
กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา
보 통 주말에 뭐 하 세요?
ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต
보 통 주말 에 뭐 하세 요 ปกติวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะ
ที่ www.moeradiothai.net
오전에는 잠을 자요. 오전에는 잠을 자요.
오전에는 잠을 자요 ตอนเช้านอนค่ะ
그리고 오후에는 운동을 해요. 그리고 오후에는 운동을 해요.
그리고 오후에는 운동을 해요.
แล้วก็ตอนบ่ายออกกำลังกาย
어떤 운동을 해요? 어떤 운동을 해요?
어떤 운동을 해요? ออกกำลังกายยังไงคะ
주로 테니스와 수영을 해요. 주로 테니스와 수영을 해요.
주로 테니스와 수영을 해요. ส่วนใหญ่เล่นเทนนิสกับว่ายน้ำค่ะ
탁구도 할 수 있어요? 탁구도 할 수 있어요?
탁구도 할 수 있어요. เล่นปิงปองได้ไหมคะ
네, 조금이요. 네, 조금이요.
네, 조금이요. ได้นิดหน่อยค่ะ
민중 씨는 주말에 뭐 하세요? 민중 씨는 주말에 뭐 하세요?
민중 씨는 주말에 뭐 하세요? คุณมินจูวันเสาร์อาทิตย์ทำอะไรคะ
저는 주말마다 등산을 가요. 저는 주말마다 등산을 가요.
저는 주말마다 등산을 가요. ผมไปเดินขึ้นเขาทุกเสาร์อาทิตย์ครับ
누구와 함께 가세요? 누구와 함께 가세요?
누구와 함께 가세요? ไปกับใครคะ
주로 혼자 가요. 주로 혼자 가요.
주로 혼자 가요. ส่วนใหญ่ไปคนเดียวครับ เอาละค่ะ เราได้ฝึกออกเสียงกันแล้วนะคะ ทีนี้เราไปฟังบทสนทนากันอีกสักสองรอบนะคะ
보통 주말에 뭐 하세요?
오전에는 잠을 자요. 그리고 오후에는 운동을 해요.
어떤 운동을 해요?
주로 테니스와 수영을 해요.
탁구도 할 수 있어요?
네, 조금이요. 민중 씨는 주말에 뭐 하세요?
저는 주말마다 등산을 가요.
누구와 함께 가세요?
주로 혼자 가요. 보통 주말에 뭐 하세요?
오전에는 잠을 자요. 그리고 오후에는 운동을 해요.
어떤 운동을 해요?
주로 테니스와 수영을 해요.
탁구도 할 수 있어요?
네, 조금이요. 민중 씨는 주말에 뭐 하세요?
คุณฟังคะ และก่อนที่เราจะไปฟังประโยคตัวอย่างแต่ละประโยคที่อาจารย์วอนนำมาฝากคุณฟังในวันนี้นะคะ เราก็มีเรื่องราวเกี่ยวกับ ประเทศเกาหลีมาฝากกันเช่นเคยนะคะ คุณฟังก็คงจะทราบนะคะว่าประเทศเกาหลีนั้นเป็นประเทศหนึ่งนะคะที่อยู่ติดกับประเทศจีน แล้วก็มีวิวทิวทัศน์สวยมากๆนะคะ หลายคนก็เคยใฝ่ฝันว่าอยากจะเดินทางไป ประเทศเกาหลีนะคะ เพื่อที่จะเที่ยวชมบรรยากาศโดยเฉพาะช่วงหน้าหนาวๆนะคะ จะมีหิมะตกด้วยนะคะ แล้วก็ประเทศเกาหลีนี้นะคะ พื้นที่ประมาณสัก 70% นั้นจะเป็นภูเขาทั้งนั้นเลย
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ และบ้านอาจารย์อยู่เมืองไหนคะ
บ้านดิฉันอยู่เมืองปูซานค่ะภาคใต้ค่ะ
ปูซาน ภาคใต้ใช่ไหมที่บอกมีอากาศดีๆ
ค่ะ
แล้วก็มีสนามกีฬาโอลิมปิก เอ้ย แข่งฟุตบอลโลกด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ ปูซานอยู่ภาคใต้หิมะไม่เคยเยอะเท่าไหร่ก็ดิฉันก็อยากดูหิมะก็ขึ้นไปเมืองโซลด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะแล้วภูเขาเยอะไหมคะปูซาน
ภูเขาเยอะมากเหมือนกับทางแผนที่ของเกาหลีมีภูเขาเยอะมากแล้วเดินที่ไหนก็มองรอบทางไหนก็เห็นภูเขาได้เลยค่ะ ตอนแรกมากรุงเทพก็แปลกนิดหนึ่งนะคะก็ไม่เคยเห็นภูเขาเลยก็ตกใจตอนแรกคิดว่าไปประเทศไหนก็ต้องมีภูเขาอยู่แล้วนะคะ
กรุงเทพมองไปทางไหนก็เจอแต่ตึกค่ะ
<laughs> ก็รู้สึกกว้างขวางก็ดีเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
แล้วผู้ฟังใครสนใจอยากจะชมภูเขาที่สวยๆก็เชิญไปประเทศเกาหลีด้วยนะคะ
ค่ะ คุณผู้ฟังคะ อาจารย์วอนเชิญแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีโอกาสก็ลองไปชมธรรมชาติที่ประเทศเกาหลีดูนะคะ ว่าจะสวยเหมือนกับเมืองไทยหรือเปล่านะคะ
เหมือนกันค่ะ
<laughs> เหมือนกันเลยนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้นะคะ รู้เรื่องราวเกี่ยวกับภูมิประเทศของประเทศเกาหลีไปแล้ว เรามาฟังประโยคตัวอย่างกันต่อนะคะ ว่าอาจารย์มีตัวอย่าง ของประโยคอะไรมาแนะนำบ้างค่ะ
수영을 할 수 있어요? 수영을 할 수 있어요?
คุณว่ายน้ำเป็นไหมคะ
네, 수영을 할 수 있어요. 네, 수영을 할 수 있어요.
ค่ะ ว่ายน้ำเป็นค่ะ
한국어를 말할 수 있어요? 한국어를 말할 수 있어요?
สามารถพูดภาษาเกาหลีได้ไหมคะ
네, 한국어를 조금 말할 수 있어요.
네, 한국어를 조금 말할 수 있어요.
ค่ะ พูดภาษาเกาหลีได้นิดหน่อยค่ะ
태국어를 쓸 수 있어요? 태국어를 쓸 수 있어요?
สามารถเขียนภาษาไทยได้ไหมคะ
아니요, 태국어를 쓸 수 없어요. 아니요, 태국어를 쓸 수 없어요.
ไม่ค่ะ เขียนภาษาไทยไม่ได้ค่ะ
보통 어디에서 친구를 만나세요? 보통 어디에서 친구를 만나세요?
ปกติไปพบเพื่อนที่ไหนคะ
보통 공원에서 친구를 만나요. 보통 공원에서 친구를 만나요.
ปกติพบเพื่อนที่สวนสาธารณะค่ะ
주로 누구와 식사를 하세요? 주로 누구와 식사를 하세요?
ส่วนใหญ่ทานข้าวกับใคร
주로 부모님과 식사를 해요. 주로 부모님과 식사를 해요.
ส่วนใหญ่ทานข้าวกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะ
취미가 뭐예요? 취미가 뭐예요?
มีงานอดิเรกอะไรคะ
제 취미는 음악 감상이에요. 제 취미는 음악 감상이에요.
งานอดิเรกของดิฉันคือฟังเพลงค่ะ
제 취미는 여행입니다. 제 취미는 여행입니다.
งานอดิเรกของดิฉันคือไปเที่ยว
제 취미는 독서입니다. 제 취미는 독서입니다.
งานอดิเรกของดิฉันคืออ่านหนังสือ
월말마다 집에 돌아갑니다. 월말마다 집에 돌아갑니다.
กลับบ้านทุกสิ้นเดือน ค่ะ และนี่ก็เป็นประโยคตัวอย่างที่อาจารย์นำมาฝากในวันนี้นะคะ นอกจากนี้แล้วเราก็ยังมีคำศัพท์ใหม่ๆเพิ่มเติมให้อีกนะคะ เป็นเกี่ยวกับเรื่องของวันต่างๆ และก็งานอดิเรกกันนะคะ
주중, 주중.
วันทำงานหรือว่าวันธรรมดา
주말, 주말.
เสาร์อาทิตย์
월초, 월초.
ต้นเดือน
월말, 월말.
ปลายเดือนหรือสิ้นเดือน
연초, 연초.
ต้นปี
연말, 연말.
ปลายปีหรือสิ้นปี
밤, 밤.
กลางคืน
낮, 낮.
กลางวัน
독서, 독서.
การอ่านหนังสือ
달리기, 달리기.
การวิ่ง
우표 수집, 우표 수집.
สะสมสแตมป์
음악 감상, 음악 감상.
การฟังเพลง
등산, 등산.
การเดินขึ้นเขา
낚시, 낚시.
ตกปลา
여 행, 여행
การไปเที่ยว
그림 그리기, 그림 그리기
การวาดภาพ เป็นยังไงบ้างคะคุณฟังคะกับคำศัพท์ใหม่ๆที่เราเพิ่มเติมให้ในวันนี้นะคะซึ่งก็เป็นคำศัพท์ซึ่งอยู่ในประโยคตัวอย่างที่อาจารย์นำมาฝากกันนะคะคุณฟังอย่าลืมนะคะกลับไปแล้วก็ทบทวนภาษาเกาหลีนะคะทั้งคำศัพท์แล้วก็ทั้งคำอ่านในแต่ละประโยคนะคะหัดออกเสียงบ่อยๆนะคะเราจะได้ฝึกออกเสียงภาษาเกาหลีได้ง่ายขึ้นง่ายขึ้นนะคะ ค่ะแล้วเราก็ได้ทราบถึงเรื่องราวของ งานอดิเรกในวันหยุดกันไปแล้วทีนี้คุณฟังคะอยากทราบไหมคะว่า แล้ววันในแต่ละวันวันจันทร์วันอังคารวันพุธอย่างเงี้ยภาษาเกาหลีเขาว่ากันยังไงนะคะอย่างเช่นวันอาทิตย์เรียกว่าอะไรคะ
일요일 ค่ะ
อีโยอิลวันอาทิตย์นะวันจันทร์นะคะ
ค่ะ 월요일, 월요일
วอโยอิล
ค่ะ
วันจันทร์วันอังคารค่ะ
화요일, 화요일
ฮวาโยอิล วันพุธ
수요일, 수요일
ซูโยอิลวันพุธวันพฤหัสนะคะ
목요일, 목요일
โมคโยอิลวันพฤหัสวันศุกร์ค่ะ
금요일, 금요일
คึมโยอิลวันศุกร์วันเสาร์ค่ะ
토요일, 토요일
โทโยอิล วันเสาร์
ค่ะแล้ว7วันใน1สัปดาห์นี้월, 화, 수, 목, 금, 토, 일 นะคะแล้วใช้กับโยอิลเป็นวันนะคะ 월요 일, 화요일, 수요일, 목요일, 금요일, 토요일, 일요일 แล้วก็อันนี้ทุกวันจะมีความหมายด้วยกันนะคะถ้าเป็นวันจันทร์월요일
อ๋อ
월แปลว่าพระจันทร์นะคะ
อืม
วันอังคารคือว่า화요일 화แปลว่าไฟ
ไฟนะคะ
ค่ะแล้ว수요일คือวันพุธ수แปลว่าน้ำ แล้ว목요일คือวันพฤหัส목แปลว่าต้นไม้
อืมค่ะ
ค่ะ แล้วก็วันศุกร์คือ금요일 금แปลว่าทองนะคะ
อืมค่ะ
แล้ววันเสาร์토요일 토แปลว่าดิน
ดินนะคะ
ค่ะแล้ววันอาทิตย์คือว่า일요일 일แปลว่าพระอาทิตย์ค่ะ
อือฮึก็แปลนี่เป็นธรรมชาติหมดเลยนะคะมีทั้งพระอาทิตย์มีไฟมีพระจันทร์นะคะมีน้ำ
ใช่ค่ะ ค่ะต้นไม้
แล้ว ต้นไม้ด้วยนะมีทอง
ค่ะ
นะคะอันนี้ก็เป็นความหมายในแต่ละวันทีนี้วันหยุดล่ะคะ
휴일, 휴일
ชูอิลวันหยุดหมายถึงวันหยุด
ค่ะ
นักขัตฤกษ์วันหยุดพิเศษอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ทั้งหมดรวมกันว่า휴일ค่ะ
ถ้าเป็นวันเกิดล่ะคะ
생일 생일
แซงอิล อ๋อทีนี้เราจะอวยพรวันเกิดใครเราจะต้องอวยพรว่ายังไงคะ
생일 축하합니다.
생일 축하합니다
ค่ะ
เอาละค่ะคุณฟังคะวันนี้ฝากไว้นะคะสำหรับคำอวยพรวันเกิดนะคะ 생일 축하합 니 다 นะคะเผื่อว่าเราจะไปอวยพรวันเกิดให้ใครเป็นภาษาเกาหลีนะคะและสำหรับรายการสนทนาภาษาเกาหลีวันนี้นะคะหมดเวลาลงอีกแล้วนะคะอย่าลืมค่ะกลับมาพบกันในสัปดาห์หน้ากับอาจารย์วอนแฮยองและดิฉันขวัญใจบุญญาภิบาลนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
합 니다. สวัสดีค่ะ 다음 주에 또 만나요. 안녕히 계세요.
안녕히 계세요。
หากคุณเคยประทับใจเรื่องราวของความรักจากละครเรื่องนี้ และถ้าคุณรักสนใจภาษาเกาหลี อยากเรียนรู้ภาษาและวัฒนธรรม พร้อมท่องไปในโลกกว้าง ติดตามสนทนาภาษาเกาหลี โดยอาจารย์วอนแฮยอง จากศูนย์วัฒนธรรมสถานทูตเกาหลี และขวัญใจบุญญาภิบาล ทุกวันศุกร์เวลา 7:30 น.ทบทวนอีกครั้งในเวลา 18:30 น.
ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ กระจายเสียงจากอาคารศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษา ถนนศรีอยุธยา ด้วยระบบ FM ความถี่ 92 เมกะเฮิรตซ์พร้อมทางอินเทอร์เน็ต ที่ www.moeradio-thai.net.